สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้มาเจอแปลนบ้านหลังที่ว่าผมจะเอาไปทำที่บ้านสวนของผมนะครับ ซึ่งหลังนี้ ผมได้คุยกับเจ้าของบ้าน แล้วเจ้าของบ้านเขาก็บอกว่า สิ้นสิทธิ์ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 250,000 ครับ ก็ถือว่าหลังกระทัดรัดพอดีที่ผมจะเอาไปทำที่บ้านสวนครับ เป็นบ้านแปลนที่แบบสวยๆอีกหลังนึงนะ ซึ่งได้มาเจอบ้านหลังนี้ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบบ้านนะครับ นี่ครับในส่วนของด้านหลัง ซึ่งถือว่าโอเคมากครับ ราคาประมาณนี้ 250,000 แล้วก็เป็นขนาดที่ว่าไม่ใหญ่เกินไปเหมาะที่จะเอาไปทำเป็นบ้านสวน นี่ครับในส่วนของด้านหน้าครับ เห็นตามที่เขาบอกผมก็บอกว่า 250,000 นี่คือราคาสิ้นเสร็จหมดทุกอย่าง เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็คงจะเป็นในส่วนของที่ ยื่นออกมาเป็นห้องน้ำ ในส่วนของหลังคานะครับ ก็จะเป็น3 step นะครับ ก็คือ มี step ที่1เป็นส่วนของตัวบ้าน แล้วก็ step ที่2ก็เป็นส่วนของด้านหน้าที่ยื่นออกมา แล้วก็ในส่วนของ step ที่3เป็นส่วนของห้องน้ำ ซึ่งก็ถือว่าได้แปลนที่ถูกใจครับ อันนี้ก็ดูจากด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าขนาดกำลังพอดีครับ ในส่วนนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ หลังคา
โอ้กันนะ3 คูณ 3นะ
ห้องนอน3 คูณ 3
เออ นี่ตัวลังไม่มาอีกหนึ่ง นี่มัน ห้องน้ำมันอยู่นอกกว่านี้เลย
นี่ในส่วนของฝ้าก็เป็น ส่วนนี้ในส่วนของฝ้า ด้านหน้าครับ อันนี้ฝ้าเชิงชาย
ยกไว้หลังล้านเลยถึงไหน
ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาดูแปลนบ้านหลังที่ว่าผมจะเอาไปสร้างที่บ้านสวน ก็ได้แปลนที่ถูกใจ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ สวัสดีแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ